สวัสดีครับผมชาติเจริญทรัพย์นะครับ ยังอยู่ที่หนุ่มแก่ <laughs> ยากุซ่าครับ รับงานชั่วโมง ทอยดินทำคอกวัว <laughs> เลี้ยงวัวฝั่งโน้นครับ เจ้า Komatsu PC160 lc-8 ทำเครื่องมานี่ไม่มีควันเลยเปรี้ยครับ มาความเร็วยังใช้ได้ครับ ไอ้หนุ่มแก่ยากุซ่า เฮ้ย เอาหาเอียนนะพี่น้อง เอ๊มีบอ น่าจะมีนะ จะเอาไปต้มเปรตเนี่ย เอาไปผัดเผ็ด เอาไปทอดแล้วก็ผัดเผ็ดเอ้ย สวรรค์รำไรรำไรพี่น้องเอ้ย160 LC-8 ผมแรกนะครับ กีนี่ 0.75 ลูกบาศก์เมตร ยังสู้ดีอยู่ ลงไปข้างล่างนี่เจอทั้งตอไม้แล้วก็ ดินสมองครับดินสมอง รถขุดไม่กล้าเดินเข้ามาเลย ถ้าเดินลงมาในบ่อนี่ครับ โอ้บัวพี่น้องนี่ บัวเต็มเลย17 ตันครึ่งครับน้ำหนักปฏิบัติการ ชั่วโมงบินสูงจัด 1,600 16,700นะครับไม่ ผิดบ้างขออภัย บุงกี 0.75 ลูกบาศก์เมตร บูมอาร์มไม่ได้เสริมสามแฉก ช่วงล่างใช้ของรุ่น8อ้าว ย่านครับย่าน เดี๋ยวมันยุบตัวลง ยุบตัวลงนี่ เพราะว่ารถขนาด 17-18 ตันนี่ไม่ธรรมดา นะครับ หนักมาก ถ้าลงไปนี่เป็นเรื่องนะครับ โอ้จะเซ็ตโซ่มาใหม่ ช่วงล่างไบเทค 80 เซน roller 7 ตัว carrier 2 ตัวครับ เอาช่วงล่างของ M0 มาใส่ เครื่องยนต์4สูบเทอร์โบคอมมานโด เครื่องขมิ้นนี่แหละครับนะตีตรา Komatsu วัดรอบเครื่องมีจัดทีเดียวครับ 2,200 รอบต่อนาที 115 แรงม้า จัดจานในย่านนี้ครับ อ๋อยืนใหม่ ย่าน อ๋อ เจอโตต้นตะเคียนหรือเปล่า เอวก็จาระบีออกมาผสมกับไฮดรอลิกครับเป็นสีน้ำตาลเลย โอ้โหข้างล่างเป็นดินสมองครับพี่น้องดินกะทิ นี่ครับ ถ้าผมลงไปนี่ดูดเลยได้เนี่ย โยนอย่างเดียวนี่ครับเครื่องยนต์เผาไหม้ดีจะไม่มีควัน ถือว่าทำเครื่องได้ถูกครับ ใช้ไปเหอะ4 ปี 4 ปีสบายๆ ปั๊ม Komatsu รุ่นนี้ก็ประกอบที่ ชลบุรีนะครับ อาจารย์ลมนี่แกขับเร็วจริงๆ สไตล์การขับครับ ตรงนี้น่าจะเป็นชั่วโมงนะครับ ชั่วโมงพันน่าจะ1,700 1,800นี่แหละครับ โอ้ตามห้วยตรงนี้มีห้วยด้วย มี ผักบุ้งครับ ผักบุ้งงอกมีต้นบัว โอ้ธรรมชาติดีมากครับ ออกซิเจนทั้งนั้น ตรงนี้น่าจะใช้เวลาประมาณ2 ชั่วโมงครับ น่าจะเสร็จ เอางานทอยเอา ช่วงนี้วันละหมื่นวันละ 7-8 พันนะครับสำหรับเจ้า komatsu PC160 LC-8 ข้อดีของรถใหม่นะพี่น้อง รถใหม่ใช้ไปเถอะ อย่าว่าแต่10 ปีเลยเนาะ ดูแลดีๆนี่20 ปีครับ แต่ก็ผ่อนกว่าจะเสร็จนี่ก็หนักเหมือนกัน คันนี้นี่ส่งประมาณ โอ้ 70,000 กว่ามั้งครับ สมัยก่อน ปัจจุบันไม่มีงวดแล้ว ก็เอาไปช่วย103ครับ103รุ่น10 MO คันนี้ช่วยหางวดครับ โอ้มีน้ำออก ปลาไหลคงไม่ทันเขาคงมุดหนีแล้วครับพี่น้องเอ้ย เลี้ยงปลาไหลก็ดีครับ ปลาไหลนี่เป็นยาอย่างดีเลย นะครับถ้าเกาหลีใต้หรือว่าจีนนี่ ถือว่าสุดยอดนะครับ ก็ชอบ รถขุดก็ทำงานประมาณถึงเดือนพฤษภานะครับพฤษภาผลก็ลงแล้วประมาณ6 เดือน 6-7 เดือนนะปีหนึ่ง ที่เหลือก็ต้องจอดครับ แม่จัดเต็มอุ้มเหมือนกัน หนักครับ ดินเปียกก็จะหนักหน่อย เครื่องยนต์นิ่งดีครับไม่มีควัน ช่างทำดีมากครับ โอ้รู้สึกเจ็บคอพี่น้องเอ้ย หิวน้ำ คนขับก็เงินเดือนอยู่ประมาณ 20,000 ครับ โอ้โหมีรากไม้ซะด้วย ใบแท็ก10 ปีนี่ยังหนาปึ๊กครับ การดูแลรักษารถเนาะ ทุกๆ500 ชั่วโมงก็เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะพี่น้อง นะครับ ทุกๆ4,000 ชั่วโมงก็เปลี่ยนน้ำหล่อเย็น ก็2 ปีเปลี่ยนน้ำหม้อน้ำ แล้วก็ตัวเดินก็ประมาณ1,000ครับ1,000 ชั่วโมง ประมาณ4 เดือน เปลี่ยนที่3 เดือนเปลี่ยนก็ได้ครับ โอ้สวิงเหมือนกัน กรองก็เป่าทุกวันหรือวันเว้นวัน ถ้าทำงานนี้ก็สัก2 วัน 3 วันก็ได้ครับ แต่ไม่เป็นไรเป็นทรายครับนะ ทรายออกสมอง ความเร็วยังเปรี้ยอยู่ครับ สนใจก็ดูได้ครับ YouTube ช่องชาติเจริญทรัพย์หรือว่าเพจชาติเจริญทรัพย์ Excavator and Truck 0982723752 ฝากกดติดตามด้วยครับ สวัสดีครับ